ลิซ่า BLACKPINK ร่วมงาน BVLGARI สมกับเป็นลูกรักของแบรนด์ระดับโลกอย่าง BVLGARI สำหรับนักร้องไอดอลชื่อดังอย่างลิซ่าและลิสามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK เพราะลิซ่าได้เป็น Global Brand Ambassador ของแบรนด์นี้ แถมล่าสุดยังได้ร่วมงาน 2022 BVLGARI ในฐานะ brand Ambassador คนแรกของเอเชียด้วย ซึ่งลุคร่วมงานของลิซ่านั้นก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังอีกแล้ว เพราะมาในลุคสวยสง่า และดูมีออร่าดุจอย่างเจ้าหญิง สวมเครื่องประดับเพชรและทับทิม โดยลุคนี้แค่เครื่องประดับก็มีมูลค่า 23 ล้านบาทแล้ว เอาเป็นว่าลุคห่มเพชรมูลค่า 23 ล้านจะสวยขนาดไหนก็ไปชมกัน กำไลข้อมือ 11 ล้านบาท รวมสร้อยด้วยก็ 23 ล้านบาท เรียกว่าสวยแพงสมกับเป็นลิซ่าจริงๆ ซึ่งลุคนี้นอกจากหลายคนจะโฟกัสเครื่องประดับแล้ว ยังโฟกัสที่ความสวยของลิซ่าด้วย เพราะแค่ปล่อยผมยาว และแต่งหน้าแค่เบาๆ ก็ดูสวยเด่นขึ้นมาเลย และบอกเลยว่าถ้าลิซ่าสวมใส่อะไร สิ่งนั้นมักจะขายดีจนถือเป็นผู้ทรงอิทธิพลของแฟชั่นไปแล้ว เชื่อว่าในปีหน้าลิซ่าจะต้องมีโอกาสได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังระดับโลกอีกหลายแบรนด์แน่นอน